นุนโดยบริษัท WP Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
โอ้
Weekend Vibe ฮิวใจส
โอุ้
ดๆ
วันหยุดแบบนี้นะคะเราสองคนค่ะจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาฮีลใจแล้วก็ฮีลร่างกายของเรานะคะ ด้วยการพักผ่อนอยู่ในสวนแบบนี้เลยนะคะ ที่ After the Rain Coffee and Gallery ค่ะ
นี่และนี่ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตที่เป็น signature ของที่นี่เลย คือการพายเรือชมสวนครับ ดูต้นมะพร้าวที่แบบสวยงามมากไม่ได้มีแค่มะพร้าวส้มโอก็มี
ใช่ เฮ้ย
ส้มเขียวหวานก็มีแล้วก็จะมีพวกผักต่างๆเพราะเป็นส่วนผสม
ค่ะ
เจ๋งไปกว่านั้น
คือ
คือผักเหล่านี้นะครับ พวกใบชะพงชะพูอะไรเนี่ยถูกนำไปทำอาหารด้วย
เฮ้ยเจ๋งอะแต่ว่าก่อนจะถึงอาหารเราควรจะมีแบบภาพถ่ายเนอะเขามีอีกหนึ่งมุมค่ะคุณเต๋อคือมุมชิงช้ามันดีมากเลยอะเราเห็นในโซเชียล
นี่ สุดมาก ครับ มันดีมากเลยเนาะ
ใช่
คุณไปก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตพายแบบผมอยากจะฮีลกายฮีลใจ
คือเราอะไปก่อนไม่ได้คือไม่มีคนถ่ายให้เราไง
ผมอยากจะฮีลไม่ได้มาเจอกับเฮล
เฮ้ย
เข้าใจไหมฮะ
เต๋อ
อุ้ยคุณเสียงคุณทำลายส่วนประสาทผมกำลังชิลอยู่คุณจอย
พอแล้วสลับกันสลับกัน
อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะสลับกันบอกว่าผมต้องบอกเลยจุดตรงนี้คือปังมากไม่ได้ปังธรรมดาปังแบบอินเตอร์ด้วยเพราะว่าที่นี่นะท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากบล็อกเกอร์ชาวจีนอะไรเนี่ยเขามาโอ้โหเขามาถ่ายกันแบบเพียบเลยนะ
ค่ะ อ่ะ จะบอกว่าไงรู้ป่ะ
อะไรฮะ
ถ้าเราจะมาถ่ายนะคะแนะนำเลยค่ะว่าจะต้องมาแบบว่า
ครับ
แบบแสงแบบบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ก็คือจะ
โอเคอ่ะ ครับ
สวยงามแล้วก็คุ้มค่ามากค่ะ เออคุณเต๋อคะ คุณเต๋อคะ
โอ้ยคุณผมชิลอยู่อะไรเนี่ย
คุณชิลมากคุณเอาหมอนคุณเอาผ้าห่มนอนเลยไหมล่ะ
มีไหมฮะ
ทำงานสิทำงานเออ
อ๋อ โทษอ่ะไปคือคุณเปิ้ลเจ้าของร้านครับ
อืม ค่ะ
จุดเริ่มต้นเขาคือเขาเป็นคนที่ชอบไปทานแบบเหมือนตามคาเฟ่ไปกินของอร่อยๆไปแบบเหมือนเป็นชมบรรยากาศก่อนแล้วทีนี้เขาก็เลยมาเปิดของตัวเองที่อาจจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นสวนด้วยแล้วก็เป็นกึ่งๆคาเฟ่ด้วยแล้วก็จะมีมุมต่างๆให้ถ่ายรูปให้พักผ่อนหย่อนใจครับก็จะมีมุมหย่อนขามุมโต๊ะญี่ปุ่นมุมชิงช้ามุมธรรมชาติโอ้เยอะแยะมาก
อืม ค่ะ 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 จะบอกว่ากิจกรรมที่นี่ฟรีด้วยแต่อาหารค่ะคือดีมากจริงๆจะบอกว่าเมนูเนี้ยคือภูมิใจนำเสนอมากเลยค่ะกับเมี่ยงส้มโอ
อ๋อ ครับ ครับ อือฮึ อืม
คือทุกอย่างเขาเป็นออร์แกนิกเลยนะคะใบชะพูนี่เก็บมาเองจากตรงนี้เลย
อ๋อเหรอตรงนี้เลย
ใบชะพูนะคะส้มโอปลูกเองในสวน
ฮะ โอ้
มะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะที่คั่วมะพร้าวในสวนอีก
อ๋อ ครับ
มันมะพร้าว
อืม
หวานส้มโอ
อืม
มีหอมใบชะพู
อืม
ครบทุกรสชาติ
เอามาที่ของผมดีกว่า
ค่ะ
อันนี้แบบมีความ create ลงตัวมากครับสุกี้ริมสวนสุกี้ริมสวนปกติสุกี้คุณจะมาเป็นชามๆไง
เออเป็นน้ำ
อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นคำๆนี่เขาจะใช้ตรงนี้เป็นหมูบดนะครับหมูบดเนี่ยเขาก็จะผสมพวกเห็ดหอมพวกแครอทเข้าไปแล้วก็ปรุงรสมาและที่สำคัญนะครับเขาเสิร์ฟมาคู่กับน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตราเด็กสมบูรณ์ยิ่งอร่อยลงตัวไปอีก
อืม คือแบบเป็นการทานสุกี้ที่ create มากเลยเนาะคือแบบ ห่อมาให้เสร็จสรรพอ่ะ
โอ้ใช่เลยครับคุณจอย คือเขานำเสนอมาในรูปแบบใหม่ๆนะครับ แล้วยิ่งแบบเหมือนแบบราดน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตาเด็กสมบูรณ์ลงไปนะแบบราดฉ่ำๆลงไปนะ โอ้โห อร่อย รสชาติยิ่งกลมกล่อม เข้มข้นมาก
อืม
ๆ ดี
อ่ะคุณทานสุกี้ไปแล้วนะคะ ทางนี้ขอเป็นก๋วยเตี๋ยวอัญชันคอหมูย่างบ้าง
อ๋อนี่อัญชันเหมือนกัน
ใช่เขาก็เอาเหมือนเส้นเล็กนะคะ แล้วก็กับน้ำอัญชันนะคะให้มีสีสวยอย่างนี้
ครับ
แล้วก็ทานคู่กับคอหมูย่าง เส้นเขาว่ามีความแบบเหนียวหนึบค่ะ แล้วก็คอหมูย่างย่างมาหอมมาก
ครับ
น้ำจิ้มแจ่วก็รสชาติดีเลย
เมนูนี้ผมว่าคุณจริงๆ คุณต้องชอบแน่เลย
อืม
ข้าวผัดน้ำพริกปลาร้าครับ
อืม
แล้วข้างบนเนี่ยก็ top มาด้วยแบบปลาสลิดที่แบบทอดกรอบมากำลังดีนะครับ และสำหรับคนที่แบบชื่นชอบปลาร้ามากๆ เขาให้มาอีกถ้วยหนึ่งเลย ราดเพิ่มอะไรเข้าไปได้หมดเลยฮะ กินข้าวแล้วก็ต่อด้วยของหวานที่นี่มีของหวานที่เด็ดไม่แพ้กันนะครับ อันนี้เป็นบราวนี่วาฟเฟิลครับ
ค่ะ
เสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีม ทานกับเครื่องดื่มที่แบบเป็นเหมือนกาแฟมะพร้าวครับ
อืม
ซึ่งมะพร้าวเป็นมะพร้าวน้ำหอมจากที่นี่เลย
มาของจอยบ้างนะคะนั่นก็คือ affogato coco ค่ะก็จะเป็นไอศครีมมะพร้าวนะคะแล้วข้างบนเนี่ยก็เป็นมะพร้าวน้ำหอมคั่วค่ะแล้วก็ top ด้วยกาแฟเอสเปรสโซ่และอาราบิก้าค่ะ
คุณกำลังจะร้องเพลงอะไรปะเนี่ย
เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปิ้ล โอ้โหลูกค้าแน่นเลยทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเยอะมากรู้สึกยังไงคะที่ต่างชาติก็มาเยอะเลย
ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าทางร้านเราอ่ะยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านที่มา
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือคนไทยค่ะ
ค่ะ
มาที่นี่ครับ อาหารก็อร่อยบรรยากาศก็ดีมากๆเลยครับ จัดมาให้ผมเต็มขนาดนี้นะครับ ทางรายการของเรานะครับ ขอมอบน้ำจิ้มสุกี้สูตรดั้งเดิมตราเด็กสมบูรณ์ รสชาติกลมกล่อมเพิ่มความอร่อยให้กับเมนูเฉลิมฉลองในทุกๆเทศกาลเด็กสมบูรณ์ทำรับรองว่าดีนะครับ ให้กับทางร้านด้วยครับ ฝากร้านได้เลยครับ ร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเปิดกี่โมงครับพี่เปิ้ล
ค่ะ ร้านกาแฟ After the Rain Coffee and Gallery นะคะ
ครับ
อยู่พุทธมณฑลสาย 6 ค่ะ ทรงคนองซอย 2 นะคะ ร้านปิดทุกวันจันทร์นะคะ ยกเว้นจันทร์นักขัตฤกษ์นะคะ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 6 โมงครึ่งค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เปิ้ลค่ะ
ขอบคุณนะครับ
สนับสนุนโดย โครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ
โอ้
โอ้
ย
ยผักเยอะแยะไปหมดเลย
โอ้ยสะระแหน่งามมาก
โอ้ยแน่นมาก คุณจอยครับในฐานะที่คุณทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บผักแล้วก็เป็นที่นิยมมากยอดปังปังปังสุดๆอุ้ยตายแล้วโอ้โหขนาดนี้เลยเล่าซิว่าผักแต่ละอย่างนี่อะไรบ้างนี่คุณตรงนั้นอะไรฮะ
ค่ะ ค่ะ TikTok จอย รินลณีค่ะ อ่ะ คุณจะเอาอะไรนี่โหระพานะคะก็ไปผัดกับสปาเกตตี้เพื่อที่จะเพิ่มความหอม
อ๋อ แล้วถ้า
หรือว่าคุณจะไปอันนี้ค่ะสะระแหน่
นี่อะไรฮะ สะระแหน่
ก็ไปทำเครื่องดื่มแล้วเอาไปแต่งเครื่องดื่มก็จะสวยมากค่ะ
มีผักอะไรคุณอยากแนะนำอีกคุณจอย
คุณจะเอาอะไรคะ watercress ไหมคะ
watercress ทำอะไรครับ
watercress เอาไปทำสลัดนะคะอร่อยมากหรือจะไปปั่นทำซุปก็ได้ค่ะ
เรื่องสุขภาพต้องให้คุณนะไม่น่าทำคลิปเก็บผงเก็บผักอยู่บ้านได้รับความนิยม
ก็นิดนึง
ขี้อวดด้วยเนาะ
ไม่นะบอกนิดนึงไง
เราปลูกผักอินทรีย์นะครับแล้วเราก็นำผักอินทรีย์เนี่ยมาปรุงโดยรสมือคุณแม่เหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนหรือมาทานข้าวบ้านคุณแม่ครับผม สุขกินได้ในความหมายของพี่เนี่ยก็คือความสุขที่คุณแม่เนี่ยได้ทำอาหารแล้วออกมาให้ ลูกค้าได้ทานถ้าลูกค้าเนี่ยทานหมดเนี่ยคุณแม่จะมีความสุขมากที่ไปที่มาของร้านเนี่ยมาได้ยังไงก็คือเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่ทำสวนกล้วยไม้ตัดดอกส่งนอกนะฮะทำทีนึงมันหลายไร่คุณแม่ต้องเข้าไปฉีดปุ๋ยฉีดยาเองแล้วปรากฏว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขามาสุ่มตรวจเลือดของชาวเกษตรกรที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยมีสารเคมีตกค้างอยู่ในเลือดประมาณ 70-80% ซึ่งถ้ายังฝืนทำต่อเนี่ยก็เหมือนเป็นการตายผ่อนส่งดังนั้นเนี่ยเราก็เลยเลิกเราก็เลยมาปลูกผักอินทรีย์แล้วเราก็เห็นว่าคุณแม่ทำอาหารอร่อยเราก็เลยให้คุณแม่มาทำอาหารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะวัตถุดิบอันไหนที่เราปลูกเองได้เราก็จะปลูกเองเพื่อที่จะมาใช้ในร้านเพื่ออย่างน้อยก็คือทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่ปลอดภัยจริงๆจริงๆอาหารเราจะเป็นอาหารไทยฟิวชั่นอย่างสปาเกตตี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้พริกแห้งไส้อั่วที่เป็นฟิวชั่นนิดนึงน้องชายเรียนสถาปัตย์บ้านตัวนี้เขาก็เป็นคนออกแบบเองเขาก็เหมือนประมาณว่าเป็นบ้านในฝันที่เขาอยากจะได้อะไรเงี้ยว่าจะเป็นยังไงเขาก็สเก็ตภาพแล้วเขาก็ให้เพื่อนเขาช่วยถอดแบบถอดอะไรให้ต้องบอกก่อนว่าอย่างนี้ฮะคุณแม่เนี่ยเป็นลูกค้าออมสินมาแบบ น่าจะ20 กว่าปีได้แล้วนะพอคุณแม่มาทำอาหารปุ๊บเนี่ยออมสินก็มีการพาไปอบรมเกี่ยวเรื่องของสถาบันอาหารเกี่ยวกับพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับว่าจะต้อง shelf life มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับที่สำคัญเนี่ย ธนาคารออมสินก็พาคุณแม่เนี่ยไปออกตลาดนัดที่ออมสินจัดขึ้นก็เป็นเหมือนการช่วยเหลือให้เราแบบไปมีรายได้อีกช่องทางหนึ่งไหนๆก็มาสุขกินได้แล้ววันนี้ผมก็จัดอาหารฝีมือคุณแม่มาให้พี่จอยกับพี่เต๋อทานนะครับไฮไลท์ของวันนี้ก็คือน้ำเคียวสกัดเย็นนะครับพี่จอยพี่เต๋อเดี๋ยวผมจะส่งให้ถึงโต๊ะเลยครับ
โอ้น่ากิน
ผักที่เราไปเก็บเต๋อเราจำต้นนี้ได้เลย
ครับ คุณจำได้ขนาดนั้นเลย
ใช่อุ๊ยคุณแม่สวัสดีค่ะ
อ๋อคุณแม่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะแพนเค้กข้าวโพดเฉพาะคุณจอยกับคุณเต๋อ
ับสวัสดีครับ โอ้
ไม่ได้เอาผักที่จอยเก็บไปทำอาหารด้วยไหมคะ
นี่ไงคะอยู่บนโต๊ะแล้วค่ะ
อยู่นี่
นี่ ทั้งนั้นเลยโอ้โห
คือจะบอกว่าเมนูน่าทานแบบทุกเมนูเลยค่ะแม่
ครับ อืม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแต่
น่า
แล้ว
ถ้าเกิด
กินมากน่ากินมาก
เมนูที่แนะนำของที่นี่ก็จะอร่อยทุกอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
The best ก็จะเป็นสเต็กปลาแซลมอนกับ
นี่
พวกสปาเกตตี้
ทำเองจานต่อจานด้วยใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะทานให้อร่อยอร่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณคร
ค่
ขอบคุณค่
ับ
ะขอบคุณค่ะ
ะ
จอยต้องกินอันนี้จริงๆเราแบบติดใจมาก
นี่ไง ต้องจิ้มป่ะไม่ต้องจิ้มเลย
ไม่ต้องเลย
ใช่ไหมคะ
คือแบบไม่เหมือนที่อื่นเลยอ่ะมันจะมีความแบบเหมือน มันๆหอมๆหวานๆแบบ
อืมโอ้อร่อยอ่ะแม่สอนหนูทำอันนี้ได้ไหม หนูอยากกลับไปทำที่บ้าน แต่แม่บอกสุดนะคะขอบคุณค่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอครับ คุณแม่อยากได้ลูกเพิ่มไหมฮะ
ชอบมาก ทำไมคะ
ขอมาเป็นลูกสักคนหนึ่งนั่งทานข้าวตอนเย็น
โอ้
อุ้ยอ้าว
เอ้ ย
ไม่พูดแล้วนะ
โอ้ย
<laughs> เมนูกินเล่นอีกอย่างหนึ่งนะครับปีกไก่ลนไฟอันนี้เขาจะเอาปีกไก่ไป
อืม
โหไปทอดนี่แบบจนมันแบบเหลืองกรอบน่ากินมากเลยครับแล้วตัวซอสที่เขาคลุกเขาจะเป็นซอสเครื่องแกงรสชาติเข้มข้น
อืมค่ะ แซ่บปะมันเผ็ดปะ
แซ่บมากแซ่บมากอร่อยเผ็ดๆหวานๆจริงแล้วแบบตัวหนังมันจะกรอบๆด้วยครับแล้วพอ
อืม
มันคลุกเคล้ากับซอสอะมันฟินมากเลยมาต่อที่แบบเมนูค่อนข้างหลักสเต็กแซลมอนครับอันนี้ผักเขาจะมีผัก rocket ซึ่งเป็น rocket แบบเหมือนสดๆเลยนะครับหอมอร่อยแล้วแซลมอนก็คือย่างมากำลังดีเลยครับ
จอยทานเมนูนี้ค่ะ สลัดไก่ย่างแต่จะบอกให้ทุกคนสั่งเลยอ่ะมันดีมากจริงๆคือไก่ย่างเขาอะค่ะมีความแบบรสชาติแบบหมักเข้มข้นอ่ะแต่ก็คือหนังเขาอะจะกรอบแบบกรอบมาก
เอาอีกแล้ว ครับ อืม อืม
แล้วมันฉ่ำคือทุกอย่างที่คุณแม่หมักอะมันเข้าเนื้อเลยแล้วทานคู่กับผักสลัดที่แบบสดๆอย่างเงี้ย
อืม
perfect มากค่ะ
เนาะ
นี่ค่ะมาอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูโปรดของจอยมากเลยนะคะนั่นก็คือสปาเกตตี้เบคอนนะคะคือจะบอกว่าคุณแม่เขาใช้เป็นเส้น angel hair นะคะเพื่อจะให้ซอสมันแบบเข้าสู่เส้นได้ดีนะคะแล้วก็ตัวเบคอนเนี่ยนะคะคือจะไปคั่วให้กรอบก่อนแล้วถึงเอามาผัดกับซอส
อืม
balsamic ของทางร้านที่แบบว่า
อืม
เข้มข้นมาก ชอบอะ
อืม
angel hair ค่ะเส้นมันเล็กแล้วคุณแม่เขาลวกมาเส้นแบบกำลังนุ่มเลยค่ะแล้วก็ซอสจะมีความแบบเปรี้ยวนิดๆเนาะ
อืม
มันแบบมีความเค็มๆมีความกลมกล่อมแล้วก็เบคอนกรอบมาก
อืมเฮ้ยอันนี้ของผมก็อร่อยมากครับเป็นเพนเน่ผัดโหระพาทะเลไม่ว่าจะจิ้มเพนเน่อันไหนเข้าไปนะครับรสชาติมันจะเข้มข้นแล้วก็แบบเหมือนเข้าถึงเส้นแบบทุกอันเลย
มาถึงอีกหนึ่งเมนูของจอยนะคะคุณแม่บอกตั้งใจทำให้จอยเลยค่ะพะแนงกระดูกอ่อนค่ะ
อืม ครับ
แล้วคุณแม่บอกเลยนะคะว่าอาจจะเลือกเผ็ดแค่ไหนก็ได้เพราะว่าแม่ทำแบบหม้อต่อหม้ออร่อยอ่ะ
อืม
มันจะมีแบบว่าหอมเครื่องแกงอะค่ะแล้วก็คือคุณแม่ทำแบบไทยเลยคือมีรสเผ็ดนำนะคะแล้วก็มีเหมือนหวานหวานหอมหอมมาอีกหนึ่งเมนูนะคะที่แบบเป็นเมนูขายดีของร้านเลยนะคะนั่นก็คือน้ำเคลค่ะต้องบอกว่าถ้าเกิดจะมาทานต้องสั่งล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าขายดีมากๆระดับซุปตาสั่งทั้งนั้นเลยอุ้ยทานง่ายนะไม่ได้แบบทานยากเลย
อืม ครับ ดีมากเลย ครับ อร่อยมากเลย ชอบ feel ของความแบบ homemade เนอะแล้วก็แบบอาหารอร่อยมากดีต่อสุขภาพด้วยเป็นความสุขแบบสุขกินได้จริงๆครับอยากให้แวะมาครับมาฮิวกายฮิวใจกันนะครับที่ร้านสุขกินได้นะครับอยู่ที่ตำบลคลองโยงจังหวัดนครปฐมนะครับริมถนนศาลายาบางภาษีนะครับอยู่ห่างจากมหาลัยมหิดลนะครับ7
ค่ะ
กิโลเมตรนะครับหยุดทุกวันอังคารเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มมาง่ายสุดๆครับ
อีกหนึ่งความง่ายเลยนะเต๋ออาหารมื้อนี้นะคะเราจะจ่ายผ่านแอป MyMo ของธนาคารออมสิน
อืม
ง่ายสะดวกทำให้ไม่ต้องพกเงินสด MyMo My Moment ให้ MyMo เป็นทุกช่วงเวลาของคุณใช้จ่ายง่ายสะดวกมากๆเลยตื้อเรียบร้อย
โอ้โห แหมคุณจอยเดี๋ยวนี้ใจป้ำสุดๆอ่ะมามาได้
อ่ะสั่งเต็มที่
สนับสนุนโดย น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ เปรี้ยวปากชี้เป้าขอขยับจากนครปฐมมาสักนิดไปบุกคาเฟ่สุดฮิตย่านพุทธมณฑลสายหนึ่ง ที่รีวิวสุดปังถูกใจ cafe hopper กับที่นี่เลยค่ะ Oakland Café X Restaurant กับบรรยากาศมินิมอลมุมสวยๆเพียบ ของกินก็หลากหลายทั้งไทยยุโรปเบเกอรี่กาแฟครบจบในที่เดียวต้องแวะมาแล้วล่ะค่ะ
นี่
มาหรือยัง
อีกข้างสิอ่ะ
เอ๊ะ
เออ ขอท่าแบบคิ้วๆที่มันเข้ากับสถานที่สักท่าสองท่าสามท่า
คิ้วๆเหรอ
คิ้วๆมีไหม
อ่ะลองดูฉลามนั้นชอบงับคุณงับงับ
เออนี่
ได้ป่ะ
ได้นี่ได้นี่ได้งับงับอยู่
อีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะ
อ่ะมาอีกเพลงนี้
เราลองเป็นแฟนกันเลยดีไหม
เออนี่ดี
และสุดท้าย
มีอีก
จะบอกว่าเป็นเพลงที่ดังที่สุดอยู่ตอนนี้เลย
ดังสุดตอนนี้เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ
เอ้ยชอบปะเนี่ย
ชอบปะเนี่ยเหรอเอาดิมา
และที่สำคัญเพลงนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
อย่าบอกนะ
ใช่ค่ะ
มาเหรอ
ขอเชิญคุณดาวิกาค่ะ ความเซ็กซี่เขาไม่แพ้นะ
เฮ้ยโอ้นี่
ไม่แพ้น้องใหม่นะ
คุณเล็กดาวิกา
อุ้ยตายแล้ว
โอ้ยนี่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 
ตายแล้ว
นี่อันนี้ต้องเปลี่ยนชื่อเพลงใช่ปะเนี่ย
คุณช่วยลองดูก้าวใหม่นิดนึงนะคะว่าได้หรือเปล่า
โอ้โห ก้าวใหม่ถูกต้องได้ครับอ่ะลองดูนะ
ก้าวใหม่ อ่ะพร้อมค่ะ
ได้มา
ชอบปะเนี่ย ชอบฉันก็พูดมา เสียเวลาที่ว่ามา เพราะว่าฉันรีบจะรักไม่รักจะรักไม่รักแค่พูดให้ชัดไม่กล้า ลองสัญญา ชอบก็พูดเลยเพราะฉันรออยู่แค่คำว่า I love you อยากตอบเธอเหมือนกันฉันเองก็ love you too.
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะ
อันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณโอ๊คสวัสดี
มาค่
อันนี้
ครับ
ะ
กุ้งทอดซอสมะขามเมนูโปรดของคุณเต๋อครับ
โอ้
เอ้ย
ไปแอบหาข้อมูลสืบมาซะด้วยโอ้ขอบคุณมาก
<laughs> แล้วก็อันนี้ยำวุ้นเส้นโบราณของคุณจอยครับ
ของจอยของโปรดจอยเหมือนกันค่ะ
นี่จอยชอบ
ครับผม
คุณโอ๊คครับเมื่อกี้ผมกับคุณจอยเนี่ยเดินแบบรอบๆร้านนี่บรรยากาศแบบมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากเล่าที่มาที่ไปของ Oakland Café X Restaurant ให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ เริ่มจากชื่อก่อนเลยนะครับ ชื่อว่าโอ๊กแลนด์
ครับ อืม
ชื่อโอ๊กก็มาจากผมนี่เองก็คือโอ๊ก
เออ
แล้วก็คอนเซปต์ของทางร้านก็จะเป็นแนวแบบมินิมอลผสมกับชนบท
อืม ครับ อืม
ฝ้าเพดานก็จะเป็นเสื่อกระจูด แล้วก็พวกเฟอร์นิเจอร์จะเป็นไม้สักไม้โอ๊ก
ครับเนาะ
ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่ร้านสวยนะคะแต่ว่า
อืม
คุณโอ๊คเองนอกจากเป็นเจ้าของก็คือเรียนเชฟด้วย
ใช่ เริ่มจากชอบกินก่อน แล้วก็ไปเรียนไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตามโรงแรมร้านอาหาร
ค่ะ
คอนเซปต์ของที่เนี่ยมันคือ we cook what we consume เรากินยังไง
อืม
เราทำยังไงอยู่ที่บ้าน
อืม
เราเสิร์ฟอย่างนั้น
ค่ะ
นอกจากฝั่งอาหารตรงนี้แล้ว เรามีฝั่งคาเฟ่ด้วยนะครับ
ครับ
และตอนนี้ค่ะคุณโอ๊คค่ะอยากชิมแล้วอ่ะ
ครับ
ได้ครับเชิญชิมเลยครับ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณมากครับคุณโอ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
นี่เริ่มที่จานแรกเลยของโปรดจอยนะคะกับยำวุ้นเส้นโบราณคือถ้าเกิดเป็นโบราณเนี่ยนะคะเขาจะใส่เป็นน้ำกระเทียมดองแล้วก็ใส่กุ้งแห้งทอดอย่างนี้แต่นี่เขาใช้เป็นกุ้งเสียบนะคะคือ
ดูดี ครับ อ๋อ ครับ
กุ้งเนี่ยเขาส่งตรงมาจากภูเก็ตมาตากที่นี่เลยยำเขารสชาติดีมากเลยอ่ะแล้วก็
ครับ
กุ้งกรอบมากจริงๆ
อืม
แล้วก็ด้วยความที่คุณโอเขาเป็นคนภูเก็ตเนอะก็จะมีเมนูใต้เยอะ
ครับ อืม
อย่างเช่นหมูฮ้องค่ะเขาก็จะใช้เป็นหมูสามชั้น
หมูฮ้อง ครับ
แต่อาจจะเอามันออกเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าคนสมัยนี้รักสุขภาพเนอะแล้วก็
ครับ
ใส่เครื่องเทศมาแบบแน่น ๆ เลยรสชาติดีเหมือนหอมพวกเครื่องพะโล้เครื่องเทศหวานๆเค็มๆใช่
ครับ เขามีใส่พริกไทยใส่อะไรไปด้วยใช่ไหม นี่ของผมนี่เริ่มจากของโปรดผมเลยดีกว่า
กุ้งซอสมะขาม
ซึ่งรสชาติซอสมะขามเขาเนี่ยเด็ดมากครับมีความแบบเข้มข้นเปรี้ยวหวานกลมกล่อมจากน้ำมะขามเปียกเข้มข้นไร่ทิพย์
อืม
มันแบบละมุนทุกอย่างนะครับแล้วก็แบบมีความแบบกรอบกำลังดีเนื้อก็แบบแน่นอร่อย
อืม
ขออนุญาตขึ้นเครื่องข้ามมาฝั่งตะวันตก
โอ้โห ไปเร็วมาก
ขาหมูเยอรมันไม่ได้ว่าทำง่ายนะครับขาหมูเยอรมันเนี่ยเขาจะนำไปซูวีก่อนนะครับ
ค่ะ
10 ชั่วโมง
โอ้
จากนั้นไปทอดอีก10 นาทียังไม่จบ
ยัง <chuckles>
เอาไปเข้าแบบตู้อบอีกครับที่เขาพูดกันว่ากรอบนอกนุ่มในเป็นอย่างนี้เอง
จริงๆเหรอ มาอีกหนึ่งเมนูนะคะที่จอยชิมแล้วอร่อยมากเลย
ครับลองครับ
แกงเหลืองไหลบัวค่ะ คือที่ร้านเนี่ยนะคะเขาจะทำแบบเครื่องแกงเองแบบทุกวันเลยนะคะ
อุ้ยอร่อย
แล้วก็กะปิเนี่ยมาจากทางภูเก็ตเลยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เขาจะเสิร์ฟอ่ะเขาจะบีบมะนาวมาเพื่อที่จะเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอม
ครับ
คือรสชาติเขาอ่ะมันจะแบบเปรี้ยวเผ็ด
ผมชอบมากที่เขาแยกเมนูมาเหมาะสมของคุณก็คือเป็นทางโบราณไปส่วนผมจะอินเตอร์นิดนึงจะมีหลากหลาย
ไม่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 ขาหมูเยอรมันเนี่ยโบราณกว่าแกงเหลืองอีก
อ๋อฝรั่ง แต่เยอรมันไงคุณเยอรมัน
ข้าวเสร็จแล้วมาต่อหวานเลยนะคะ กับครอฟเฟิลค่ะครอฟเฟิลที่นี่นะคะเขาจะแบบว่าอบสดใหม่ชิ้นต่อชิ้นเลยนะคะ
ครับ
กาแฟของจอยค่ะ คือคารามาโน่จะใส่เป็นไซรัปส้มจี๊ดแล้วก็จะมีแบบว่าเปลือกส้ม
ครับ
burn ด้วย
ของผมดีกว่าของหวานผมเหมาะกับผมมากครับมีความใสๆคิ้วๆน่ารักน่าเอ็นดูเฉาก๊วยบิงซูนมสดนะฮะอันนี้เป็น signature ของที่ร้านเลยครับเครื่องดื่มชานมเขาจะใช้ชา5ชนิดผสมกัน
อืม โอ้
จะมีความหอมแต่ละอย่างที่แบบโดดเด่นแต่มันรวมกันแล้วมันลงตัวนะ
ค่ะและที่ชอบมากอีกหนึ่งอย่างของที่นี่เลยนะคะก็คือบริเวณสวนเนี่ยนะนอกจากร่มรื่นแล้วนะคะ
ครับ
ก็สามารถที่จะพาสัตว์เลี้ยงอย่างน้องหมาน้องแมวมาเดินเล่นได้ด้วย
แล้วก็สำหรับใครที่มองหามุมถ่ายรูปเจ๋งๆนะผมไปเจอมามุมหนึ่งเป็นมุมเต็นท์
สวย
คืออยากได้ feel แบบอารมณ์แบบเขาใหญ่มาแค่ตัวเลยครับ
ค่ะ
prop เขามีพร้อมแล้ว
แล้วถ้าเกิดว่าสั่งเมนูตามรอยเปรี้ยวปากแบบนี้เลยนะคะ ทางร้านลดให้เมนูละ 5% ค่ะ
โอ้โหเพราะฉะนั้นรีบแวะมาเลยนะครับที่ Oakland Café X Restaurant นะครับก็ร้านอยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับวิ่งตามถนนราชมนตรีมา 1.5 กิโลเมตรนะครับอยู่ขวามือเลยเปิดทุกวันตั้งแต่ 6:30 ถึง 4 ทุ่มแต่ว่าแต่ละโซนแต่ละอย่างอาจจะเวลาจะเปิดแบบแลบๆกันนิดนึงไปติดตามในเพจของทางร้านได้ครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันเสาร์ 7:25 น.ค่ะ เรื่องกินเรื่องเที่ยว
มาเปรี้ยวกับเรา
มาเปรี้ยวกับเรา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าเปรี้ยวปากพาไปอร่อยอย่างตึงกันที่ย่านห้วยขวาง เริ่มต้นด้วยร้านสุกี้สายพานสไตล์จีนชื่อดังคิวยาวๆ และเอาใจสายนอนดึกกับบะหมี่เส้นสดเปิด 24 ชั่วโมง ปิดท้ายกับดินแดนสวรรค์นักกินที่จ๊อดแฟร์บอกเลยว่าห้ามพลาดค่ะ